ตำบักหุ่งตำบักหุ่งปิ้งไก่
จังครับ จางบ่ บ่ได้ใส่ตอนมันนำ
หัวไชมาจับ สีความแบบ
เอาอยู่บ่
คุณเอามา
บ่นัวใส่เนาะจังนัว
เรากินจางเลยอ่ะ
ตักจนเหี่ยวหมด กินมัน
กระปูก็บ่ได้แกะเบย
บ่
กู
กินเถอะ
ก็
หืม
บอกพี่ก็ตำบ่แหลมมาที่เพชรคุณยังเป็นหน่วย
เข้าตาเว้ย พริกแห้งพริกสด
มึงสิกินกับปูนี่บ่โตเลย
ส้มตำไก่ย่าง อาหารหลัก ลงเลย
เฮ้ย
อีกเครื่องเขาก่อน
เครื่องบ่ได้หรอก
ปลาแดกมึงดูพี่น้อง ตอนนี้อร่อยเนี่ย นัวนัว
อะไรแล้วกลางนี่ เจาะมือ เบิดแล้วเด้อ มีเตียงเอ้ย ปลาแดกใหญ่จ้ะนี่
ใช่ โพน
กระปูมันบ่ได้แกะ
แต่มันโตหรอก
มันดีดีเนาะ ปูยำน่ะ
ยกบ่ติดพี่น้องเอ้ย เส้น
ถือซองเข่งมาแล้วค่ะปุ่น คนละเข่งแล้ว
มื้อนะคะบอก
บ่แล้ว เทื่อใหม่ มื้อเฮ็ดน้ำนะแม่
โอ้
เฮ็ดแล้วก็เทไว้หม้อ แล้วก็ไปไว้ห้องไว้ห้อง
<laughs> ไอ้อยากก็กินบ่ ก็คือมันมาแล้วเขาว่า
ถือเครื่องมันฮะ
เอาไปเอาเงินมาก็ไปซื้อเลยเนาะ
ยามมื้อเช้าขี้คร้านไป
หาลูกแล้วเลิกอีก ตื่นมาก็มาเฮ็ดเลย
ต้องมาซื้อสองมา
ปูดอง ตอนไปอยากงั้นเลย